สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อกหักอีกแล้วนางเอกช่อง3เปิดตัวแฟนหมอฟัน สวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ตอนนี้เรื่องหัวใจไม่ว่างแล้วสำหรับน้ำหวานภูริตา สุปินชมพู เมื่อล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มหล่อเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีหมอฟันชื่อดร.แจ็คกี้ประทีปรุ่งศรีพรฉลองวันครบรอบเป็นแฟนกันครบ1ปีโดยโพสต์นี้น้ำหวานได้เขียนแคปชั่นว่าภาพนี้บอกเลยว่าดูยังไงยังไงก็เหมือนภาพพรีเวดดิ้งสุดๆไปเลยจ้าหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ so sweet แง่น่ารักมากแง่น่ารักน่ารักนึกว่าพรีเวดขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ